สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาได้พัก ผ่อนหย่อนใจ บรรยากาศ ดีมากครับ มีที่นั่ง ร่มเย็น ถ่ายสถานที่รอบๆเนาะ พาไปดูเกาะตัวนี้ ตรงนี้สวยนะ เขาตัดได้เหลี่ยมได้มุมดี เพิ่งตัดใหม่ๆ ครับ ดี ดีมากเลยตรงนี้ ตัดแต่งได้สวยงาม เดินชมต่อไป ตัดได้มุมได้ฉากได้เหลี่ยม กำลังราดน้ำเลย สวยงามครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นกลางใจเนาะ ของวงเวียนตรงนี้ บรรยากาศดีครับผม พาเที่ยวเดินชมสวนครับผม บรรยากาศดี ใครอยากมาพักผ่อนก็มาพักผ่อนได้ ตรงนี้เงียบสงบ บรรยากาศดีครับตรงนี้ ถ่ายรอบๆสถานที่วงเวียน แล้วก็สวยนะตรงนี้สวย มีสนามหญ้า มีต้นสักครับผม ต้นสักยังต้นเล็กๆอยู่เลย ใครอยากจะมาเที่ยวก็บรรยากาศดีครับผมแถวนี้ ต้นไม้ร่มรื่นเย็นสบาย สนามหญ้าก็นุ่มครับผม พาเดินชม ร่มครับตรงนี้ร่มรื่น คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อน ต่อคลิปหน้า เดี๋ยวรอคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากฝาก ติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ